Here we are, we locked down in different cities.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER นั่นเองนะก็ในวันนี้นะครับก็จะเป็นการจัดอันดับประจำวันพุธกันอีกแล้วนะครับซึ่งวันพุธนี้เนี่ยก็เป็นเกมที่ต้องบอกเลยว่าหลายคนก็ชื่นชอบนะครับเพราะว่ามันเป็นเกมแนวสมจริงแล้วก็กราฟิกระดับเทพหน่อยๆนะครับมือถือสเปคต่ำมันจะเล่นไม่ได้นะครับก็สำหรับเกมสมจริงในที่นี้นะครับไม่ได้สมจริงแค่ภาพนะครับอาจจะมีสมจริงทั้งระบบด้วยนะครับเพื่อให้มันการเล่นเนี่ยมีความ น่าเล่นแล้วก็มีความสนใจเพิ่มมากขึ้นนะครับในแต่ละเกมก็อาจจะมีทั้งเสียตังค์แล้วก็ไม่เสียตังค์นะครับก็ต้องรอดูว่าอันไหนน่าเล่นกันบ้างถ้าใครที่รอคอยเกมสมจริงน่าเล่นกราฟิกระดับเทพหรือว่าระบบดีๆอยู่เนี่ยก็คือต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูกันนะก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามาสามารถเข้ามาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาและกันไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดว่าเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
When the walls weren't closing in like they are now. 'Cause it's been too many years since California.
เล่นเกมแนวรถแล้วก็ผสมแนวยิงกันครับไปด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Cross Out Mobile พี วี พี Action ซึ่งเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวรถยิงกันที่เราเนี่ยสามารถตกแต่งรถเนี่ยได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะทำรถตกแต่งปืนหรือว่าใส่ปืนอะไรต่างๆได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับแล้วก็ภายในเกมเนี่ยจะมีอาวุธให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมายมีทั้งอาวุธที่เป็นปืนรัวปืน อาร์ พี จี หรือว่าจะเป็นปืนไฟฟ้าก็มีให้เราเลือกเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับจะเล่นได้มากถึง หก วี เอส หก ในด่านเลยนะครับภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ท่านทำออกมาได้น่าจะสวยงามมากๆมือถือสเปคต่ำไม่สามารถเล่นได้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้หรือว่ามองหาจะเล่นเกมนี้อยู่ก็รอกันก่อนนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยเปิดให้ลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับใครที่ต้องการที่จะรอเล่นนะครับก็สามารถไปลงทะเบียนกันได้นะครับผม ชื่อว่า Solar Explorer นะครับสำหรับเกม Solar Explorer เนี่ยจะเป็นเกมที่อยู่ใน iOS มาก่อน แล้วก็เพิ่งปล่อยให้ลงใน Store เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ภายในเกมเกมนี้เป็นเกมที่ไม่ได้ยากอะไร แต่ว่าก็จะแฝงความ มันในตัวอยู่แล้วนะครับคือตัวเกมนะครับจะพูดเรื่องราวของโลกของเราเนี่ยทรัพยากรเนี่ยลดลงแล้วเราเนี่ยก็ต้องมองหาโลกใหม่ๆในการอยู่นะครับเราเนี่ยก็ต้องย้ายสิ่งต่างๆไปในดาวแห่งนั้นให้ได้ซึ่งภายในการย้ายเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายนะครับก็คือมันจะมีอุปสรรคหรือว่าอุกกาบาตต่างๆที่ทำให้ยานของเราเนี่ยพังไปได้นะครับเราเนี่ยก็ต้องพยายามหลบหลีกอุปสรรคต่างๆนั้นให้ได้เลยนะครับเนาะก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกแล้วก็จะมีภารกิจต่างๆที่เราเลือกเล่นค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันมีมากถึงสี่สิบกว่าภารกิจแล้วก็หกดาวให้เราไปตะลุยกันเลยนะครับเนาะก็ภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะทำออกมาได้ค่อนข้างจะสวยนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการที่เล่นเกมนี้นะครับก็ไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้นะ เอาใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวสไตล์ตกปลาแล้วก็มองหาเกมแนวสไตล์ตกปลามาใหม่เล่นอยู่นะครับก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Fishing Planet นะครับสำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ port ออกมาจาก พี ซี กันอีกแล้วนะครับเนาะเกมนี้นะครับจะมีด่านต่างๆให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมายก็ขึ้นอยู่กับเลเวลของเราด้วยแล้วเราก็จะมีอุปกรณ์ตกปลาค่อนข้างเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันมีปลามากถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าชนิดให้เราไปตกกันเลยนะครับก็ ค่อนข้างที่จะมีอะไรต่างๆให้เราเลือกเล่นแล้วก็เกมนี้นะครับจะมีภาพกราฟิกค่อนข้างที่สวยงามมากๆมือถือสเปคต่ำไม่สามารถเล่นได้นะครับภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งนะครับเนาะ เกมที่มีชื่อว่า Dead by Daylight Mobile นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกม Dead by Daylight Mobile ที่เปิดใน store ไทยกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวเกม Dead by Daylight เนี่ยจะเป็นเกม สี่ วี เอส หนึ่ง ก็คือจะแบ่ง สี่ คนกับอีกหนึ่งฆาตกรนะครับเนาะก็ภายในเกมนะครับเป็นเกมที่เราเนี่ยต้องหนีหรือว่าเอาชีวิตรอดจากฆาตกรเน่งที่เราเนี่ยไปปั่นไฟเมื่อปั่นไฟครบแล้วเราก็ต้องไปเปิดประตูออกจากสถานที่ที่ฆาตกรอยู่นะครับคนเล่นเป็นฆาตกรก็จะพยายามฆ่าตัวที่เป็นผู้รอดชีวิตให้หมดถึงจะชนะไปจะมีตัวละครต่างๆหรือว่ามีฆาตกรต่างๆให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมายก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะมีเงินหรือว่ามีแต้มเยอะขนาดไหนแล้วก็เกมจะมีการอัปเกรดแต้มของตัวละครด้วยนะครับแต้มของตัวละครก็จะเอาไว้เป็น perk ตัวละครเพื่อช่วยให้ตัวละครมีความสามารถเพิ่มมากขึ้นได้นะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการที่เล่นเกมนี้อยู่สามารถเข้าไปลองโหลดเข้าไปลองเล่นเกมนี้ได้เพราะเกมนี้เปิดใน store ไทยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
Pull up barbecue, now it's time to Cause it's dark, trailing skinny five oh. Sunday we was at the park. Pull up barbecue, now it's time to leave.
เกมที่สามเนี่ยใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส แล้วก็มองหาเกมแนว เอฟ พี เอส มาใหม่แล้วก็มีความสนุกมีความมันเล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Light of Demon นะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว เอฟ พี เอส ยิงพวกสัตว์ประหลาดต่างๆเป็น wave ๆไปนะครับภายในเกมคือเล่นประมาณนี้เลย ก็คือเราเนี่ยลงไปใน map แล้วก็ยิงปีศาจให้หมดแล้วก็ผ่าน wave ผ่านด่านไปเรื่อยๆแล้วก็ภายในเกมนะครับจะมีอาวุธปืนต่างๆให้เราเลือกเก็บค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะผ่าน wave นั้นๆไปได้หรือเปล่านะครับถ้าผ่านปุ๊บก็ได้ปืนมาใหม่มีการอัปเกรด skill ของตัวละครหรือว่ามีการอัปเกรดตัวของปืนให้มีความแรงเพิ่มมากขึ้นภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่ามือถือสเปคต่ำไม่สามารถเล่นได้เพราะว่าเป็นภาพกราฟิกที่กินสเปคแล้วก็สวยมากๆภาพในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งนะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบไปลองโหลดเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
Sunday we was at the Pull up barbecue, now it's time to leave. Cause it's dark, trailing.
ใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวซอมบี้แล้วก็มองหาเกมแนวซอมบี้มาใหม่เล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Zombie War นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะลงไปอยู่ในโลกแห่งซอมบี้ที่ล่มสลายแล้วก็เราเนี่ยต้องฟาดฟันหรือว่าต่อสู้กับซอมบี้เนี่ยแล้วก็ผ่านมันไปได้นะครับภายในเกมไม่มีแล้วมากแค่เราเนี่ยวิ่งไล่ยิงซอมบี้ผ่านด่านไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับแล้วก็ภายในเกมจะมีอาวุธต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะใช้อาวุธอะไรในการเล่นเนาะแต่ละอาวุธก็จะมีความแรงแตกต่างกันไปด้วยเนาะแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่จะสวยงามเลยทีเดียวมือถือสเปคต่ำอาจจะหน่วงนะครับอาจจะ lag ๆหน่วงก็ได้นะครับภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่สามก็ไปลองเล่นกันได้นะครับสำหรับเกมนี้เนาะ
It's been too many years since California. Now the memories of us is all I have. See, one day I'm gonna reach out.
เกมแนวขับรถแล้วก็มองหาเกมแนวขับรถมาใหม่เล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่าเกียร์ขับ Stardale นะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมขับรถที่จะมีภาพเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ในระดับ เอ เอ เลยก็คือภาพเนี่ยค่อนข้างจะสวยงามมากๆมือถือสเปคต่ำเนี่ยไม่สามารถเล่นได้เลยนะครับเพราะว่ามันกินสเปคมากๆนะครับสำหรับเกมนี้แล้วก็เกมนี้นะครับจะเล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะมีโหมดอีเวนต์หรือว่าเราเนี่ยจะไปเล่นเป็นโหมดธรรมดาก็ได้แล้วก็มีรถต่างๆให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมายมีการอัปเกรดในส่วนต่างๆด้วยนะแม้กระทั่งล้อโครงรถหรือว่าอะไรต่างๆเราสามารถอัปเกรดได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับเนาะสำหรับใครที่ต้องการเล่นเกมนี้เกมนี้ยังไม่ลง store ไทยมีเฉพาะใน iOS เท่านั้นนะครับผม
Like they are now. 'Cause it's been too many years since California. I wish I could get there, I don't know.
ชื่อว่า Kingdom The Blood นะครับ ก็สำหรับชื่อนี้ก็อาจจะคุ้นๆหูคุ้นๆตาอยู่กับหนังที่มีชื่อว่า Kingdom เด่งนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูมันจะอยู่ใน Netflix เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวของซอมบี้ที่อยู่ในยุคสมัยก่อนของเกาหลี อันนี้คือเรื่องของหนังตัวนี้ แล้วตัวของ Netflix เองนะครับ ก็ได้ประกาศเปิดตัวให้ทำเกมเนี่ย Action อาร์ พี จี จากซีรีส์ตัวนี้ ซึ่งตัวเกมเนี่ยได้ปล่อยวิดีโอเปิดตัวให้เราได้เห็นกันแล้วนะครับ ตัวเกมค่อนข้างจะทำออกมาได้ค่อนข้างจะมีภาพสวย แล้วก็พล็อตเรื่องภายในเกมนะครับ มันจะอิงมาจากตัวของหนังเลย แล้วก็ตัวเกมนะครับมันจะแนวคล้ายๆตัวของ Souls-like นะครับหรือว่า Dark Souls หน่อยๆนะครับเนาะภาพกราฟิกที่ดูจาก trailer นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ค่อนข้างจะดี ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่ สาม เกมนี้จะลงให้ทั้ง พี ซี แล้วก็ตัวของมือถือด้วยนะครับ มีระบบ พี วี พี มีระบบสู้กับบอสด้วยนั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็ต้องรอกันไปก่อน แต่ว่าเกมนี้ก็น่าจะปล่อยให้เราได้เห็นกันได้เล่นกันภายในเร็วๆนี้แหละนะครับเนาะ
Here we are, we locked down in different cities, and our virtual
ที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวสามก๊กแล้วก็มองหาเกมแนวสามก๊กในมือถือเล่นอยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Dynasty Warrior Overlord นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมในยุคสามก๊กที่เป็นลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีระบบต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับก็จะมีตั้งแต่การเล่นแบบเล่นตาม quest เล่นตามเนื้อเรื่องต่างๆ หรือว่าไปลงดันนะครับต่างๆได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับจะมี quest ต่างๆให้เราเลือกเล่นมีการเปิดกาชาปองตัวละครต่างๆ มีการอัปเกรดตัวสามารถขี่ม้ากันได้ด้วย มีระบบการเพิ่มเพื่อนแล้วก็กราฟิกภายในเกมถือว่าทำออกมาได้สวย แล้วก็ภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่ สาม แล้วก็ระบบการต่อสู้จะมีระบบการ combo skill ด้วยนะครับ เมื่อเรากดอะไรยังไงให้มีการ combo ต่างๆ ก็มีเช่นเดียวกันนะครับเนาะ
When I'm on the other side. Take me back to the life that we once knew, when the walls weren't closing in like they are now.
เกมสุดท้ายเนี่ยใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวปั่นรถจักรยาน แล้วก็เป็นเกมแนวจักรยานเสียงภูเขาเล่นอยู่นะครับแล้วก็เป็นเกมที่ port ลงมาจาก พี ซี ด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Descender นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวขี่รถยานลงภูเขา แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่สามารถเล่นกับเพื่อนเล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่ port ออกมาจาก พี ซี ด่านก็มีเยอะมากมาย มีการอัปเกรดรถ มีการเพิ่มความเร็วของรถด้วยนะครับเนาะแล้วก็เกมเนี่ยจะมีโหมดเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็เกมนี้จะรับรองระบบ controller ด้วยนะครับภาพกราฟิกภายในตัวเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะสวยอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์เนาะก็เหมือนใน พี ซี เลยนะครับก็ต้องซื้อสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับหรือว่าอยากโหลดนะครับก็สามารถเข้าไปซื้อแล้วก็ไปเล่นกันได้เลยนะครับเนาะ โอเคนะครับก็เป็นบ้างสำหรับ สิบ เกมแนวสมจริงน่าเล่นกราฟิกเทพๆกราฟิกระบบสมจริงนะก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมไรก็ฝากตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันสวัสดีครับผม
Guess it's been too many years since California. Now the memories of us is all I have. See, one day I'm gonna reach ya, take a plane for man.